มาแต่ไปซื้อลาบ งัว พากันมาเฮ็ดสะดุ้งอยู่ฝายบ้านท่าลี่ ซื้อลาบงัว มากินข้าวสวย กินข้าวนำกันนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แน่เด้อครับกด Subscribe ให้แน่ ชนกโยธชัย แฟนเพจชนกโยธชัยเด้อ YouTube ช่อง กดติดตามให้แน่ครับ ปาดมานี่ก่อนบุยมาหนึ่ง พากันมาเฮ็ดฝายอยู่บ้านท่าลี่ครับมาเฮ็ดสะดุ้ง อยู่ฝายบ้านท่าลี่ เฮ็ดไว้สองหลังแล้วล่ะ ยามน้ำมากะว่าให้ได้ยกเลยเนี่ย ไต่เคียนลงไปนี่ พูด เฮ็ดเคียนได้2 ปีแล้ว เอ้ยพุ่นทางไต่ อันนี้มองขาม รักกัน วันนี้ดีกว่า พูดสะดุ้งกำลังพากันเฮ็ดอยู่ มี ไอ้ที่โตพ่อใหญ่แปร พ่อใหญ่ต่อมมาเฮ็ดซอยขาวก้อนพ่อใหญ่ส่ง เด็กน้อยเล่นน้ำอยู่บนนี่สะดุ้งเขาเจ้ากำลังเลี้ยงแล้วเกี่ยวกันเฮ็ดอยู่นี่ หลายครับบ่ บาดนี้ พูด โอ้ ฮอดท่าใดแล้วโอ้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว หิวไปได้
ขึ้นไปปวดสาดลงมา
สุดยอดเลยวะ โอ้ย บ่ได้ใส่สาดหยังยากพี่นั่งที่ไม่พี่คอยคือลูกทุ่ง หุ่นห่มพอดี ไป พักก่อนพักก่อน โอ้ย ว่ามันได้หลาย บัดมาหอดเครื่องทางจังไว้แนมเมืองโอ้ย60 บาทซะมา เอามาพ่อได้รสชาติเฮา
ถุงละ60เลยป่ะ
เมียนเฮียนร้านค้าพี่กินพี่เฮามา มาหมอ ปิ้งปลากับมีดอกนี่ยังอยู่
บ่มาเช้ากินเตากัน
สะดุ้ง เขาลงพากันเฮ็ดสะดุ้ง
สร้างนอนทันตื่น
ผู้ใด
นอนดึง
สร้างนอนบ่
สร้างก่อน
ปลุกบ่
นอนทั้งคืน
เพิ่นก็ว่าขันไม้เขาใช้กันแม่นบ่ เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ